สวัสดีค่ะ แจ็กพอตแตก ครั้งแรกรางวัล N สาม รับคนเดียวเต็มๆ สองจุดสี่เจ็ด แสน ผู้ถูกรางวัล เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ใบ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้จัดให้มีการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลสลาก N สาม หรือหวย N สาม ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ณ อาคารออกรางวัลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี โดยสามารถตรวจสอบและเช็คผลสลาก N สาม ทุกรางวัลได้ที่ รางวัล สาม ตัวตรง ศูนย์สี่สี่ รางวัล สอง ตัวตรง สามสอง รางวัล สาม ตัวสลับหลัก สี่ศูนย์สี่ สี่สี่ศูนย์ รางวัลพิเศษ ศูนย์สี่สี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สี่หกศูนย์ ทั้งนี้สำนักงานสลากกินแบ่งได้ประกาศผลรางวัลสลากเลขสามหลัก หรือสลาก N สาม ซึ่งเป็นการทดลองแซนด์บ็อกซ์งวดแรกนั้น รางวัลที่ออกได้แก่ เลขสามตัวตรงออก ศูนย์สี่สี่ มีผู้ถูกรางวัล เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ใบ คิดเป็นเงินรางวัล เจ็ดพันสี่ บาท สามตัวสลับได้แก่ สี่ศูนย์สี่ และ สี่สี่ศูนย์ รับรางวัล สามพันหกสิบห้า บาท สองตัวตรง สามสอง รางวัลละ ห้าร้อยสี่สิบสาม บาท และรางวัลแจ็กพอตมีผู้ถูกคนเดียวรับ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาท โดยเป็นผู้ซื้อถูกสามตัวตรงเลข ศูนย์สี่สี่ ทำการสุ่มได้ serial number บนใบสลากได้หมายเลข ศูนย์สี่สี่ ศูนย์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 สี่หกศูนย์ ซึ่งผู้ถูกรางวัลสามตัวตรงและแจ็กพอตจะได้รับ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท หรือคิดเป็นบาทละ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท ขอบคุณมุมข่าวค่ะ ยินดีด้วยค่ะ